เรื่องการเข้าสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลง หรือ in the process of growing การเปลี่ยนแปลงและการเข้ามาแทนที่สำหรับการเปลี่ยนแปลงและการเข้ามาแทนที่นะครับไม่เหมือนกันนะฮะ การเปลี่ยนแปลงก็คือ change การเข้ามาแทนที่นะครับก็คือ exchange ศาสนาคริสต์นะฮะหรือคริสเตียนศาสนาไม่รู้และไม่เข้าใจคำว่าการเปลี่ยนแปลง หรือการเติบโตของชีวิตฝ่ายวิญญาณที่แท้จริง พวกเขานะครับคิดว่าคือการพยายามทำดีเชื่อฟังบังคับตนให้ถึงที่สุดนะครับ และส่วนไหนที่ทำไม่ได้เนี่ยก็ขอพระเจ้าเสริมกำลัง เขาไม่เข้าใจนะครับว่าคำว่าเปลี่ยนแปลงในพระคัมภีร์แท้ที่จริงแล้วก็คือการเข้ามาแทนที่นั่นเอง ซึ่งชีวิตเก่าของเราถูกแทนที่ด้วยชีวิตใหม่ และการกระทำของเราการดำเนินชีวิตของเรานะครับ ถูกเข้ามาแทนที่ด้วยชีวิตของพระคริสต์กาลาเทียบทที่ 2 ข้อที่ 20 เปาโลกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า นี่คือการเข้ามาแทนที่ของพระคริสต์ความก้าวหน้าที่แท้จริงของชีวิตคริสเตียนนะครับ จึงเป็นการเข้ามาแทนที่ของพระคริสต์มากขึ้นในความคิดในคำพูด ในการกระทำเราไม่ต้องพยายามทำพูดหรือคิดในสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมชาติของเรา แต่เราถวายตัวนะครับและยอมให้พระองค์เข้ามาแทนที่เรา ข้อ B มนุษย์ภายใน the inner man เอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 16 มนุษย์ภายในนะครับคือวิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้ว และจิตส่วนที่ถูกพระคริสต์ครอบครองแล้ว และพระคริสต์นะครับจะขยายอาณาเขตไปสู่จิตทุกส่วน เมื่อครอบครองจิตได้ครบนะครับ เราก็เลิกทำบาปในแต่ละวันได้ ผู้ที่จะมีจิตที่จะกลายเป็นมนุษย์ภายในได้ครบนะครับ ก็คือเชื่อว่าครบแล้ว เชื่อว่าพระองค์ครอบครองแล้ว เชื่อว่าเราเป็นผู้ชนะแล้ว และเน้นที่การสนิทในพระเยซู ทั้งสะสมพระคำที่เป็นความจริงให้มากขึ้นในแต่ละวัน ข้อ 4 เราตายแล้วและเป็นขึ้นกับพระคริสต์แล้ว ภาษาอังกฤษนะครับก็คือ the united with Christ's death and resurrection โรมบทที่ 6 ข้อที่ 3 จนถึงข้อที่ 4 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 14 และกาลาเทียบทที่ 2 ข้อที่ 20 เมื่ออาดามไม่เชื่อฟังพระเจ้านะครับ ความบาปและความตายก็เข้ามาสู่มนุษย์โลก มนุษย์จึงตกต่ำเสื่อมทราม เนื้อหนังกลายเป็นที่อยู่ของตัวบาป และไม่มีอะไรดีสำหรับพระเจ้าอีกต่อไป ถ้าหากจะช่วยมนุษย์ให้รอดนะครับ พระเจ้าจะไม่เปลี่ยนแปลงหรือคอยเสริมกำลังให้เนื้อหนังเพื่อเอาชนะบาป ทางออกที่ดีที่สุดนะครับก็คือพระเจ้าต้องทำลายด้วยการประหารชีวิตเก่า และประทานชีวิตใหม่ให้เขา เพราะฉะนั้นการตายร่วมกับพระเยซูและการเป็นขึ้นมาร่วมกับพระคริสต์นะครับ จึงเป็นหนทางที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ให้รอดจากอำนาจของตัวบาป เมื่อพระเยซูตายพระองค์ก็นับทุกคนเข้ามามีส่วนในการตายของพระองค์ และเมื่อพระองค์ฟื้นคืนพระชนนะครับ พระองค์ก็นับทุกคนให้เข้ามามีส่วนในการเป็นขึ้นกับพระองค์ เราจึงตายแล้ว และเราจึงมีชีวิตใหม่แล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วนะครับเมื่อ 2,000 ปีก่อนนะฮะ เราไม่ได้ตายและมีชีวิตใหม่ตอนที่เราบัพติศมาหรือตอนที่เราเชื่อ แต่เราตายแล้วและเป็นขึ้นมาใหม่แล้วพร้อมกับพระเยซู กาลาเทียบทที่ 2 ข้อที่ 20 นะครับกล่าวว่าข้าพเจ้าถูกตรึงกับพระคริสต์แล้ว ก็คือพร้อมกับพระคริสต์ในเวลานั้นนะฮะ